นุศราชมโฉมค่ะ อายุ หกสิบเก้า ค่ะ ตอนนี้เป็นช่างเสริมสวยค่ะ เปิดร้านเสริมสวยอยู่ถนนสุโขทัยค่ะ ทำงานก็ยืนทั้งวันนะคะ เห็นได้ชัดว่าสุขภาพเราดีขึ้นจริงๆ บางทีไปทำงานนี้ต้องตื่นตีสี่ มีความรู้สึกว่ามันตื่นมามันก็สดชื่นนะคะ มันไม่ไม่เพลียผ่อย ไม่เหนื่อย ความเปลี่ยนแปลงคือเหมือนสุขภาพแข็งแรงอะใครๆเห็นก็บอกโอ้ยดูสดชื่น ดูหน้าตาสดใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ดีใจ <laughs> ก็มีความรู้สึกว่าดีขึ้น กำลังใจก็ดีขึ้นนะคะ สุขภาพมันเงินซื้อไม่ได้ ถ้าเราไม่ดูแลตัวเอง ควบคู่ไปกับการออกกำลังกายบ้าง ก็อยากให้สุขภาพดีอย่างนี้ไปตลอด ลูกก็บอกแม่ดูแลสุขภาพดีๆนะ เดี๋ยวจะได้ไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ไปก็ยังแข็งแรงขึ้นเขาขึ้นบันไดได้อยู่ ลูกเขาก็สนใจ ก็ก็ทานกันสามคนพ่อแม่ลูก แล้วก็มั่นใจว่าติดโควิดติดอะไร คนคนข้างๆก็เป็นกันนะแต่เราก็ยังก็เราก็ยังรอดมาได้ ก็ก็โอเค ก็มั่นใจว่าเรามีภูมิอะไรอย่างเงี้ย ก็ใครๆเห็นก็บอกโอ๊ยทำไมแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ย สุขภาพกาย สุขภาพใจแข็งแรง แล้วก็ดูแลตัวเองด้วย มันก็ต้องมีอาหารเสริมบ้าง ที่ทำให้เราสุขภาพดีขึ้น คือคนเราอยู่ๆจะไม่ทานอะไรเลย ไม่ดูไม่อะไรเลย มันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะอายุเยอะแล้ว บางทีอาหารเราก็ทานไม่ครบหรอกค่ะ แล้วพอมาเจออันนี้เข้าก็ทำให้เราแข็งแรงขึ้น ก็เลยอยากให้คน ที่อยากจะลองอ่ะมั่นใจได้ว่าลองได้เลย คือเรามั่นใจว่าของเขาดีอะค่ะ เราก็เลยอยากบอกต่อว่า ทานแล้วมันดีนะ มันมีประโยชน์เพื่อสุขภาพตัวเอง